อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้เด็กส่งมาอีกนะครับ ส่งวันอื่นเข้ามาอีกว่า ถ้าเขามาเช็คชื่อวันอื่นอีกล่ะ สมมุตินะ ผมเอาเป็นมีเด็กมาเพิ่มวันที่ 8 แล้วกันนะครับ เพิ่มวันที่ 8 เอาเป็นสมพรมาแล้วกันสมพรมาวันที่ 8 ปังเข้าไป เห็นไหมมันก็จะมีสมพรเนี่ยมาเรียนทั้งหมด 2 วันนะครับขาด 3 วัน เสร็จแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ครับว่าวันที่ 8 มา 2 คนขาด 3 คนแบบนี้เห็นไหม สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงเนาะนี่ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้หลาย ๆ โรงเรียนครับก็คงยังต้องจัดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด 2019 เนาะนะครับและสิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันก็คือเราจำเป็นจะต้องเช็คชื่อนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอนะครับเป็นการเช็คชื่อนักเรียนนะครับแล้วก็ มีแบบสรุปออกมาเลยนะครับว่านักเรียนมากี่คนขาดกี่คนใครมาบ้างใครขาดบ้าง โดยใช้โปรแกรมนะครับง่ายๆเลยก็คือใช้ Google Form นะครับที่คุณครูเคยใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละนะครับวันนี้ผมจะมาสอนแบบรายละเอียดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูทำตามผมไปเลยเนาะคุณครูก็จะได้แบบฟอร์มที่เช็คชื่อ แล้วก็สรุปผลในแต่ละวันขึ้นมา ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูก็เข้ามาในหน้า Google เนาะนะครับหน้า Google ปกตินะครับแล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยล็อกอินบัญชี Google ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นคุณครูมาที่มุมบนด้านขวามือตรงนี้ครับเขียนว่าแอป Google ถูกไหมนะครับ9จุดอะเนาะนะครับคลิกไปปุ๊บนะครับแล้วก็มาเลือกตรงคำว่า Drive นะครับหรือว่า Google Drive ของเรานะครับคลิกไปหนึ่งที่ปึ้งขึ้นมา โอเคมันก็จะเข้าสู่ Google Drive ของคุณครูนะครับผมก็ทำแบบฟอร์มเช็คชื่อไว้ค่อนข้างเยอะแหละนะครับอ่ะวันนี้ก็เลยมาลองทำให้คุณครูดูครับว่าผมจะทำยังไงบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยครับก็กดตรงบวกตรงนี้ครับ นะใหม่นะครับคลิกไปปุ๊บแล้วก็เลือกเป็น Google Form นะครับเลือกเป็น Google Form โอเคคราวนี้มันก็จะ ขึ้นมาแบบว่า form ไม่มีชื่อ form ไม่มีชื่อคุณโน้ตก็ขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นเช็คชื่อ นะครับม 5/11 อ่ะสมมุติว่าคุณโน้ตเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเปลี่ยนตามให้เราอาจจะเปลี่ยนนิดหนึ่งครับว่าเป็น นะครับ from นะครูโน้ตขออนุญาตเขียนเป็นแบบเช็คชื่อ นักเรียนและการ เข้าร่วม นะกิจกรรม โฮมรูมแล้วกัน โอเค นะครับเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Google Form เนี่ยบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับใช้หน่อยเดียวก็พอแล้วนะครับอันแรกเลยคำถามที่จะต้องให้นักเรียนนั้นกรอกลงมานะครับก็คือวันที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับวันที่นะครับ เข้าร่วมกิจกรรม นะโฮมรูมนะครับ โอเคแบบนี้นะครับวันที่เนี่ยนะครับ เราจะเลือกให้มันเป็นวันที่เท่านั้นนะครับคุณครูมาคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ปั๊บเข้าไปนะครับแล้วให้ไปเลือกคำว่าวันที่ ปั๊บเข้ามามันจะขึ้นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเลือกเป็นวันที่ขึ้นมานะและอย่าลืมนะครับให้มาเลือกตรงนี้ว่าจำเป็นนะครับเพราะเดี๋ยวเผื่อเด็กไม่ตอบเนาะนะครับ พอได้ส่วนที่1แล้วครับเป็นส่วนวันที่ส่วนที่2คือใครบ้างล่ะที่จะเข้าเรียน นะครับเราก็ให้นักเรียนเขาใส่ชื่อแล้วก็นามสกุล การใส่ชื่อและนามสกุลเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันถ้าเด็กพิมพ์เองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีความผิดพลาดมันมีการเขียนทุกวันแหละนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีสุดคือเราใส่ให้เด็กเลยนะครับ ถามว่าใส่แล้วใส่ยังไงล่ะโอ้โหนั่งพิมพ์รายชื่อเยอะแยะเลยคุณครูไม่ต้องนั่งพิมพ์ครับคุณครูสามารถ Copy นะครับรายชื่อนักเรียนมาได้เลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอาเป็นแบบเลือกลักษณะคำตอบเป็นแบบเลื่อนลงแล้วกันนะครับเลื่อนลง วิธีการครับคุณครูก็ไปเปิดใบรายชื่อของครูมานี่ผมขออนุญาตหดลงมานิดนึง นะครับแล้วผมก็หด Google Form ผมนิดนึงแบบนี้นะ ปั๊บเข้าไป นะครับ แบบนี้ ฟับเข้ามานะครับวิธีการก็ไม่มีอะไรครับ รายชื่อตรงนี้นะคุณครูก๊อปเลยนี่สมมุติว่าคุณครูเลือกคนที่1นะครับนายสมชายหล่อมากนะครับคุณครูกดคลิกขวาก็ได้ นะครับแล้วก็คัดลอกมานะครับแล้วคุณครูมาตรงนี้เลยตรงตัวเลือกที่1เห็นไหมใน Google Form เราแล้วคุณครูคลิกขวา นะครับแล้วกดวางเลยแบบนี้นะรายชื่อมันจะมาเลยครับไม่ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเอาแค่รายชื่อมานะครับคนที่2ก็เหมือนกันครับลากไปแล้วคุณครูกด Ctrl C ก็ได้ นะครับแล้วก็มาตรงนี้ครับแล้วกด Ctrl V วางนะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยรายชื่อทุกคนครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ได้ 3 คนละนะครับ ถัดมาก็เลือกตรงนี้ Ctrl C Ctrl V นะครับ เลือกตรงนี้ Ctrl C Ctrl V นะครับ เรียบร้อยแค่นี้ รายชื่อเด็กนักเรียน แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคลิกตรงนี้นะ เปลี่ยนให้เป็นจำเป็นด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง แบบฟอร์มเช็คชื่อกิจกรรมโฮมรูมของเรานะครับ ก็คือมีแค่วันที่แล้วก็ชื่อเด็กนะครับ วิธีการก็ไม่ยากอะไรครับทำแค่นี้เลย เสร็จละไปดูว่าหน้าต่างที่นักเรียนเห็นมันจะประมาณไหนนะครับผมกดตรงนี้นะ แสดงตัวอย่าง ให้ดู เนี่ยมันก็จะมีแค่นี้ครับ วันที่นะ สมมุติว่าผมเลือกนะครับ เป็นวันนี้เนาะ วันที่7นะ แล้วก็เลือกชื่อนักเรียนเลยสมชายหล่อมากนะครับ อันนี้นักเรียนจะเห็นหน้านี้ แล้วก็ให้นักเรียนเขาก็กดส่ง เรียบร้อย เสร็จแล้ว แค่นี้เอง นักเรียนก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ผมขออนุญาตลองส่งให้ดูทุกคนเลยนะครับ เลือกวันนี้ today เหมือนกันนะครับ คนที่2เป็นสมชายหล่อมาก โอเค นะครับ ถัดไปครับ ผมขออนุญาตส่งให้ครบทั้ง 5 คนเลย วันนี้เหมือนกัน นะครับ คนถัดมา สมหญิงนะครับ ส่งไป นะครับ ถัดไปครับ เหมือนกันเลยนะ คนถัดมาคนที่ 4 สมพรตั้งใจ นะครับ ก็กดส่งไปเห็นไหมนักเรียนจะส่งแค่นี้เอง นักเรียนก็จะสะดวกครับ คุณครูก็จะสะดวกด้วยนะครับคนสุดท้ายนะครับ สมใจ ใจเย็นนะครับ แล้วก็กดส่ง โอเค อันนี้ผมให้นักเรียนลองส่งเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับสำหรับคุณครูเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณครูจะให้นักเรียนส่งนะครับ วิธีการทำยังไง คุณครูมาที่จุด 3 จุดมุมบนด้านขวามือตรงนี้ครับ ปึ๊ก คลิกไปตรงนี้นะ แล้วคุณครูคลิกคำว่ารับลิงก์ที่กรอกไว้ล่วงหน้านะครับ รับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้า คลิกไปปึ้ง นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้มา มีคำว่ารับลิงก์ คุณครูกดรับลิงก์นะครับ นะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นคุณครูก็ไปเปิด LINE หรือ Messenger ของนักเรียนครับ แล้วก็ส่งฟอร์มตัวนี้ลงไปให้นักเรียนเลย นะครับ นักเรียนก็เข้าลิงก์แล้วก็กรอกเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้ ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับโอเค อันนี้สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะกรอกข้อมูลมาแล้วดูเห็นไหมมีการตอบกลับ 5 คนนะครับ มันก็จะมีกราฟมาให้ดู มีอะไรมาให้ดูนะครับ วิธีการครับว่าเราจะมาทำสรุปยังไง คุณครูก็ไปเลือกตรงนี้ครับ สร้าง Spreadsheet นะครับ คุณครูคลิกไปปั้งเข้าไป มันจะถามว่าสร้างในชื่อนี้ใช่ไหม เราก็ตอบไปว่าสร้างปั๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าที่เป็น Google Sheet มานะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหมประทับเวลามีวันที่มีชื่อและนามสกุลเด็กแค่นี้เอง นะครับคราวนี้เราจะมาสรุปยังไงล่ะว่าเอ้ยวันนี้เด็กคนไหนมาบ้างมากี่โมงนะครับมาอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะคุณครูก็ไปบวกตรงข้างล่างตรงนี้ครับเพิ่มแผ่นงานคุณครูคลิกไปปึ้งเข้าไปนะครับมันก็จะเพิ่มแผ่นงานใหม่ นะครับอันแรกเลยสิ่งที่ครูโน้ตที่คุณครูจะต้องเอามาเนาะนะครับก็เอาพวกชื่อ แล้วก็นามสกุลนะครับ นะของเด็กนักเรียนมา ชื่อนามสกุลของเด็กนักเรียนเอามาจากไหนก็เอามาจากการตอบแบบฟอร์มที่1นะครับคุณครูถ้ามันไม่เรียงคุณครูมาคลิกตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีลูกศรลงตรงนี้นะถ้ามันไม่เรียงรายชื่อแบบผมเนาะคุณครูก็คลิกตรงนี้1ทีแล้วก็จัดเรียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกปุ๊บมันจะเรียงให้ นะครับเห็นไหมผมขออนุญาต สลับก่อนสมมุติว่าเป็นแบบนี้เนาะมันไม่เรียงมาเนาะคุณครูก็มาคลิกตรงนี้ นะครับแล้วก็จัดเรียงแผ่นงานกอไก่ถึงฮอนกฮูกมันจะเรียง คุณครูก็เลือกตรงนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับคัดลอกมานะครับเอารายชื่อของเด็กมาใส่ในแผ่นงานที่2ของครู นะครับตรงลำดับที่2เนาะแล้วก็กดวางไป นะครับตรงนี้แผ่นงานตรงนี้เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นคำว่าอันนี้คลิกไปเนาะมันจะมีขึ้นมาแล้วก็คลิกคำว่าเปลี่ยนชื่อเป็น แบบรายงานแล้วกัน แบบรายงานโอเค นะเป็นแบบนี้แล้วเนาะอันนี้เราได้ชื่อนามสกุลมาแล้ว นะครับ คราวนี้ สิ่งที่เราจะต้องมาดูถัดมาก็คือมาเรียน วันไหนที่เขามาเรียนนะครับแล้วเขาวันไหนเขาขาดเรียนบ้าง นะครับหลังจากนั้นทำสรุปเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนะครับนะอันนี้จะเป็นช่องว่าคนเด็กชายเนี้ยมาเรียนทั้งหมดกี่ครั้งขาดเรียนทั้งหมดกี่ครั้งทั้งหมดมันจะเป็นรวมทั้งหมดเลยเนาะนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมจะทำนะครับจะเป็นเรื่องของในสัปดาห์ในแต่ละวันน่ะมาเรียนแล้วก็ขาดเรียนกี่คนนะครับอันนี้เป็นวันที่เนาะ นะครับแล้วก็อันนี้นักเรียนทั้งหมด เนาะใส่ไว้ก่อนนะครับ นะครับมีนักเรียนที่มาเรียนกี่คน แล้วก็ขาดกี่คน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้แบบฟอร์มประมาณนี้ขออนุญาต เพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณครูจะได้มองเห็นชัดๆหน่อย นะครับ สัก14แล้วกันเห็นไหม18เลยนะครับแล้วก็จัดฟอร์มให้มันสวยงามเอาไว้สำหรับคุณครูจะ print เลยก็ได้นะครับ print ออกมาเลยว่ามีนักเรียนมากี่คนขาดเรียนกี่คนนะครับใส่ทรงใส่สีได้หมดเลยนะครับ วันที่มาเรียนเนี่ยนะครับเราก็ไล่ไปเลยวันนี้วันที่7เนาะเดือน6ถูกไหมครับ ก็เป็น 06/2021 นะครับวันที่7เนาะ วันนี้วันที่7ผมทำของวันนี้เลยอะ <laughs> นะครับ นะครับแล้วก็ถัดไปก็ลากเลื่อนลงมาเนาะนะครับกดเครื่องหมายบวกด้านข้างเนี่ยเลื่อนลงมานะครับมันจะขึ้นเป็นวันที่8นะครับแล้วก็ไล่ไปของสัปดาห์นี้พอแล้วกันครับ8 9 10แล้วก็11นะอันนี้ทั้งหมดเลยนักเรียนห้องผมเนี่ยมีทั้งหมด กี่คนอ่ะ5คนนะครับมีนักเรียนรวมทั้งหมด5คน นะครับปึ๊บไล่มา5คนนะครับหมดเลยเนาะอันนี้นักเรียนทั้งหมดของห้อง ห้องนี้มีนักเรียนน้อยเหลือเกินนะครับคุณครูมีกี่คนคุณครูก็ทำไปเท่านั้นนะครับทำไปเท่านั้น นะครับคราวนี้ล่ะเราถึงเวลาที่เราจะต้องมาเช็คแล้วว่านักเรียนเรามากี่คนขาดกี่คน นะครับ สมมติ ผมอยากรู้ว่า นักเรียนคนนี้นายสมชายหล่อมากเนี่ยนะครับมาเรียนทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับคำสั่งที่ผมจะใช้ก็คือคำสั่ง count if นะครับกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับในช่องนะครับ C O นะครับมันจะขึ้นมาครับเห็นไหมคำสั่งตรงนี้ครับเขา นะครับ คำสั่งเขาแต่ผมต้องใช้เป็น count if เพราะว่าผมจะใช้เป็นเงื่อนไขนะไหม C O U N T แล้วก็ if นะครับ if if ปึ๊บแบบนี้ มันจะขึ้นมาบอกว่าเราจะ เขาคำว่าเขาในที่นี้ก็คือนับไปละนะครับนับว่ามันเจอกี่ครั้งนะครับสิ่งแรกที่เขาจะให้เราใส่คือใส่ช่วง นะครับว่าช่วงที่เราจะนับ ว่ามีมากี่คนเนี่ยนะครับเราจะไปนับจากที่ไหน ที่เราจะไปนับก็คือการกรอกแบบฟอร์มที่1ตรงนี้เนาะ นะครับ คุณครูอยากจะนับทั้งช่อง C เลยเพราะว่าเดี๋ยวช่อง C เนี่ยจะเป็นรายชื่อเด็กที่เข้ามาเช็คชื่อทั้งหมดนะครับคุณครูคลิกที่ช่อง C ตรงนี้เลยครับตรงด้านบนตรงนี้นะคลิกปึ้ง มันจะเลือกช่อง C ทั้งหมดให้ครูเพราะนั้นกี่วันกี่วันเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเดี๋ยวผมให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย นะครับพอคลิกช่อง C ช่องที่เราจะนับแล้วเนาะนะครับเราก็มาที่แบบรายงานเราเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นครับ ให้เราใส่เครื่องหมายคอมมา นะครับคอมมาแล้วเขาจะบอกว่าให้เราใส่เกณฑ์ยกตัวอย่างเช่นเอามากกว่า20นะผมอยากรู้ว่าเด็กคนนี้มาหรือเปล่า นะครับวิธีการให้ใส่เครื่องหมายคำพูดไป นะครับแล้วพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ หลังจากนั้น คุณครูก็ใส่ชื่อเด็กคนนี้เข้าไปเลยครับสมชายหล่อมาก 1นาย สมชาย วักหล่อมาก นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณครู ไม่อยากพิมพ์เดี๋ยวคุณครู Copy ได้เดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวผมจะใช้ที่ Copy แล้วคุณครูก็ใส่เครื่องหมาย นะครับ เครื่องคำพูดลงไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมเป็นเครื่องหมายคำพูดเท่ากับแล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่เราจะเช็คว่ามาเรียนหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ใส่เครื่องหมายปิดคำพูดแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บ นะครับวงเล็บปิดไปนะครับกด enter ชึบเห็นไหมแสดงว่าเด็กคนนี้มาเรียน นะครับมันเลยนับมาเรียน1ให้เรา นะครับผมลากลงมาเลยแล้วกันนะครับกดเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมายบวกตรงมุมด้านล่างนี้นะครับแล้วลากลงมา ปั๊บงี้นะครับสังเกตนะครับพอผมไปคลิกที่ช่องที่2ของนายสมหมายหล่อมากคลิกปุ๊บ ในนี้มันยังเป็นนายสมชายหล่อมากอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาชื่อนี้ครับเราต้องเอาชื่อสมหมายหล่อกว่ามานะครับคุณครูก็มาคลิกตรงนี้นะครับแล้วลากคุมไปเลยครับ กด Ctrl C คัดลอกไว้ นะครับแล้วมาคลิกตรงช่องที่มาเรียนของเขา ลากตรงที่เป็นหนึ่งนายสมหมายหล่อมากแล้วก็กด Ctrl V ลงไป มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อนายสมชายหล่อมากแล้วกด Enter อันนี้คนที่2นะครับหลังจากนั้นคนที่3เราก็ทำเหมือนกันครับคัดลอกมานะครับแล้วก็เอาสูตรมาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับปุ๊บแล้วก็วาง นะครับนะสมพรตั้งใจนะครับคัดลอกมาคลิกตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไป นะครับแล้วก็วาง นะครับ สมหญิงใจเย็นคัดลอกมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนตรงเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ นะครับแล้วก็วาง โอเคคราวนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดนักเรียนเขามาเช็คชื่อนะครับมันจะขึ้นมาเลยอ่ะสมมุติว่าผมให้นักเรียนอีกหนึ่งคนผมมาเช็คชื่อนะเดี๋ยวคุณครูดูนะอย่างที่บอกว่าเวลาเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแบบฟอร์มแบบอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะเด็กนักเรียนมาเช็คชื่อเพิ่มเดี๋ยวดูนะดูตัวเลขว่ามันขึ้นไหมนะครับอ่ะผมเอาเป็นวันที่8ดีกว่า นะครับนะเราก็เลือกเอาสมหมายหล่อสมชายหล่อมากมานะครับแล้วผมกดส่งเห็นไหม นักเรียนก็จะมาเรียนทั้งหมด2วัน นะครับมันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะผมขออนุญาตส่งอีกคนหนึ่งแล้วกัน เอาเป็น วันที่9แล้วกัน วันที่9ส่งคนมาเรียนสมศรีขยันเรียนส่งปึ้งอ่ะเห็นไหมสมศรีขยันเรียนก็จะมาละ2วัน นะครับเอาอีกนะครับอันนี้ไว้เช็คชื่อรวมเลยแล้วกันนะครับเป็นวันที่10แล้วกันวันที่10ผมให้สมใจใจเย็นมาปึ๊บอ่ะขึ้นมาละนะครับนะแล้วก็วันที่11อีกสัก1วัน นะครับวันที่11เนี่ยผมให้เป็น สมหมายหล่อกว่ามาปั๊บเข้ามาเห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่านักเรียนมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับนักเรียนมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วสำหรับวันที่ขาดเราก็จะต้องรู้ว่าสัปดาห์นี้มีทั้งหมด5วันถูกปะเราก็เลยกดเครื่องหมายเท่ากับ นะครับแล้วก็บอกว่าเอาเลข5นะครับมีทั้งหมด5วันคราวนี้คุณครูก็จะต้องไปรู้ว่าวิชาครูจะมีเข้าเรียนทั้งหมดกี่วันสมมุติว่าเข้าเรียน20วันคุณครูก็เปลี่ยนเลขตรงนี้เป็น20นะครับแล้วก็ลบด้วย ช่องนี้ครับ แล้วก็กด enter นะครับ ผมกดเป็นเครื่องหมายบวกซะงั้น นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด5วัน เด็กชายสมหมายมาเรียนแค่2วันขาด3วัน นะครับนะแบบนี้ครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็คลิกล่างเหมือนกันครับมันก็จะรู้เลยว่า คนสมหมายเนี่ย ทั้งหมด5วันนะมาเรียน2วันขาด3วันอะไรแบบนี้นะครับสมพรมาเรียนทั้งหมด5วันขาด1วันแบบนี้อันนี้ผมสมมุติให้ดู คราวนี้เราได้แล้วสรุปรายวันว่าเด็กนักเรียนเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นสรุปรายวันให้ดูโอเคพูดผิดขอโทษทีครับมาสรุปเป็นรายวันให้ดูว่า1วันเนี่ยมีนักเรียนมากี่คนขาดกี่คน นะครับวิธีการผมเหมือนเดิมเลย ผมอยากดูวันที่7นะอยากรู้ว่านักเรียนมากี่คนนะครับผมใช้คำสั่งเดิมครับเท่ากับครับแล้วคำว่าเขาเหมือนเดิมครับเขา นะครับเลือกอันนี้ก็ได้นะ ครับแต่ผมขออนุญาตผมใช้เป็นเขา if นะครับ if นะครับอันนี้นะ เหมือนเดิมมันจะให้เลือกช่วงคราวนี้เลือกช่วงเลือกที่ไหนเราก็กลับไปที่แผนงานหรือว่าการตอบแบบฟอร์มที่1เรา นะมาคลิกเลือกตรงนี้แทนครับผมมาเลือกในช่องวันที่ซึบเข้าไป แบบนี้เนาะนะครับเลือกเห็นไหมมันจะเลือกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันไหนเด็กมาเช็คชื่อมันจะขึ้นมาหมดเลย นะครับ แล้วก็กลับมาที่แบบรายงานเหมือนเดิมนะครับ นะอันนี้คือช่วงเนาะแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วตามด้วยเกณฑ์ครับ วิธีการใส่เกณฑ์ใส่เครื่องหมายคำพูด1อัน ผมอยากรู้ว่าวันที่7มากี่คนกดเท่ากับ นะครับแล้วก็ใส่ว่า07ทับ นะครับจะใช้คำว่า7ทับ06นะครับทับ25ขอโทษครับ2021นะครับนะแล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูดอันนี้คือ ผมจะดูว่าวันที่7เนี่ยมีเด็กมาเรียนกี่คน นะครับใส่เครื่องหมายคำพูดเสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับกด enter ปึ้งแสดงว่าวันนี้มีเด็กเรียนทั้งหมด5คน มาเรียนทั้งหมด5คนใช่ไหมไปเช็คดูว่าจริงไหมนี่ครับวันที่7มาเรียนทั้งหมด5คน ถัดไปครับ แล้ววันที่ 8 ล่ะ ผมอยากจะรู้ว่ามาเรียนกี่คน คุณครูคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงช่องมาเรียนเนาะ บวกตรงนี้นะ แล้วลากลงมา ปั๊บนะครับ มันจะขึ้น 5 มาก่อน เพราะครูยังไม่ได้เปลี่ยนวันครับ ตรงนี้ครูก็เปลี่ยนเป็นวันที่ 8 นะครับ แล้วกด enter ปึ้ง วันที่ 8 มาเรียนคนเดียว นะครับ อ่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นวันที่ 9 ปึ้ง วันที่ 9 มาเรียนคนเดียว นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นวันที่ 10 กด enter เห็นไหมเปลี่ยนเป็นวันที่ 10 กด enter ปึ้ง มาเรียนคนเดียว นะครับ เปลี่ยนอันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับ ปึ้ง มาเรียนคนเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูจะรู้เลยว่าวันที่ 7 เด็กทั้งหมด 5 คนมาเรียนครบ นะครับ ช่องที่ขาดทำไงก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับ นะแล้วก็คลิกเลือกนักเรียนเต็มทั้งหมด ลบด้วยนักเรียนที่มาเรียน มันก็จะได้นักเรียนที่ขาดเรียนครับเห็นไหม นะลบด้วยช่องมาเรียนกด enter ปึ้ง แสดงว่าวันนี้ขาด0คน ทำให้เป็นเครื่องหมายบวกด้านข้างๆตรงนี้ครับ แล้วลากเหมือนเดิมปรืบ นะครับ แสดงว่าวันที่ 8 มาเรียน 1 คนขาด 4 คน นะครับ วันที่ 9 มาเรียน 1 คนขาด 4 คน เดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้เด็กส่งมาอีกนะครับ ส่งวันอื่นเข้ามาอีกว่า ถ้าเขามาเช็คชื่อวันอื่นอีกล่ะ สมมุตินะ ผมเอาเป็นมีเด็กมาเพิ่มวันที่ 8 แล้วกันนะครับ เพิ่มวันที่ 8 เอาเป็น สมพรมาแล้วกัน สมพรมาวันที่ 8 ปังเข้าไป เห็นไหมมันก็จะมีสมพรเนี่ยมาเรียนทั้งหมด 2 วันนะครับ ขาด 3 วัน เสร็จแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ครับว่าวันที่ 8 มา 2 คน ขาด 3 คน เห็นไหมมันก็จะมีสรุปรายวันอ่ะส่งเพิ่มมาอีกแล้วกัน นะครับ ผมขออนุญาตเป็นวันที่ 7 แล้วกัน นะครับ นะแล้วก็ให้ออกวันที่ 7 มาครบแล้วเนาะขอโทษที เปลี่ยนเป็นวันที่ 11 แล้วกัน ขอมาเพิ่มอีกสัก1คนเป็นสมหมายหล่อมาก นะครับ อ่ะกดส่งไปปึ้ง นะครับเห็นไหมวันที่ 11 มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ คุณครูก็จะรู้เลยครับว่าวันหนึ่งเด็กมาทั้งหมดกี่คนนะครับ ขาดกี่คน นะครับ รู้หมดเลยครับ รู้หมดเลยนะครับ ก็เป็นแบบฟอร์มสรุป ซึ่งคุณครูก็จะสามารถ print ฟอร์มตัวนี้นะครับ ใช้ในการรายงานผลในแต่ละวันได้เลยนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูเนาะนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้ สะดวกแล้วก็รวดเร็วกับเราด้วยนะครับนะประมาณนี้โอเคนะครับ ก็คิดว่าคุณครูน่าจะทำได้แล้วล่ะนะครับ เป็นแบบฟอร์มเช็คชื่อ คุณครูทำแค่วันเดียว ครั้งเดียวก็คือทำให้เสร็จเลยนะครับ แล้วคราวนี้ทุกวันมันจะรายงานผลไล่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 มาให้ครูนะครับ คุณครูจะมีสรุปผลทุกวันแล้วจะรู้ว่าเด็กนั้นมาเข้าเรียนของครูทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ และขาดกี่ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ครบเลยแล้วก็จะได้ข้อมูลเด็กทั้งหมดเลย คิดว่ามันก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลาย ๆ ท่านเนาะที่กำลังจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเนาะนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมเอามาฝากให้กับคุณครูด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ